ตอนนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณจุดพักรถ Motorway นะครับ Service Area มีไฟลุกไหม้ที่ห้องเครื่อง แต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามายังไม่ทำการดับเพลิงด้วยถังดับเพลิงชนิดเคมีนะครับ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายดูไปเรื่อยๆว่าจะลุกไหม้แค่ไหน และยังยังมีคนผู้โดยสาร เอาของอยู่หน้ารถอยู่นะครับ ผมซูมเอาก่อน น่ากลัว นี่นะ คู่กรณีน่าจะเป็น
แล้วแทนที่จะเอาถังดับเพลิง
ดีแม็ก คันที่หันหัวกลับทาง นี่นะครับ คู่กรณี ตอนนี้รถสัญจรก็เยอะมากขาเข้ากรุงเทพเป็นเย็นวันอาทิตย์ ที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ที่จุด Service Area บนสาย Motorway ถนนหมายเลขเจ็ดนะครับ ที่ตั้งอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในเขตบนเขาดิน คุณจะรอดูจนถึงไหนนี่ หืม ถึงเปล่า ตอนนี้ไฟเริ่มลุกไหม้ขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถังดับเพลิงมาแล้วนะครับ ทีมกู้ภัยมาแล้ว มีถังดับเพลิงเล็กๆมาไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่า เดี๋ยว ไปดู คอนเซ็ปต์ก็คือดึงปลดกดสายนะครับ โออยู่ครับ จึงเดียวอยู่ แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ พบสถานการณ์โดยตีหมื่นลี้เป็นผู้บันทึก สวัสดีครับ